ผัก 10 ชนิดตามท้องตลาดที่มีสารเคมีและยาฆ่าแมลงตกค้างมากที่สุด การที่ร่างกายของเราได้รับสารอาหารจากผักก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอามากๆเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเห็นทีจะเป็นผักที่มีสารตกค้างนี่แหละ เพราะผู้คนส่วนใหญ่แล้วมักจะซื้อผักตามตลาดเพื่อมาประกอบอาหารซะเป็นส่วนใหญ่ น้อยคนนักที่จะปลูกกินเองใช่ไหมล่ะคะ และสำหรับวันนี้เราจะมาบอกต่อให้ได้ทราบว่ามีผักอะไรบ้างที่มีสารเคมีและยาฆ่าแมลงตกค้างมากที่สุด และพร้อมเผยวิธีทำความสะอาดผักอย่างไร ถึงจะปลอดภัยให้ได้รู้กันค่ะ ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ผัก 10 ชนิดตามท้องตลาดที่มีสารเคมีและยาฆ่าแมลงตกค้างมากที่สุดนั่นก็คือ ผักคะน้า ถั่วฝักยาว แตงกวา กะหล่ำปลี พริก มะเขือ ผักชี ผักบุ้งจีน ผักกาดขาว และก็กวางตุ้ง ซึ่งสารเคมีและยาฆ่าแมลงนั้นจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรบ้าง 1. ถ้าหากร่างกายได้รับในปริมาณมากๆ ก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ หน้ามืด ท้องร่วง และโชคร้ายไปกว่านั้นก็ถึงขั้นหัวใจวายหรือตายได้เลยทีเดียว 2. ถ้าหากร่างกายได้รับสารเคมีเหล่านั้นในปริมาณน้อยๆ แต่ได้รับอยู่บ่อยๆ ซึ่งเป็นการเก็บสะสมไว้ในร่างกาย ก็จะส่งผลทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งในอนาคตได้ 3. ถ้าหากกินผักแบบดิบๆ ก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคในระบบทางเดินอาหารได้ เพราะถ้าหากผักที่ได้นำมากินนั้น ได้ผ่านกระบวนการใส่ปุ๋ยจากมูลสัตว์ ซึ่งมูลสัตว์เหล่านั้นอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนมาด้วย จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนั่นเอง ทางที่ดีก่อนกินแนะนำว่าควรผ่านการปรุงสุกก่อนจะดีที่สุดค่ะ สำหรับวิธีทำความสะอาดผักให้ปลอดภัยก่อนนำมาประกอบอาหารก็คือ 1. ควรแช่ผักในน้ำก่อนล้าง ขั้นตอนก็คือ ให้ผสมน้ำส้มสายชูลงในน้ำ ด้วยอัตราน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 4 ลิตร แช่ไว้ประมาณสัก 15 นาที แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หรืออาจจะเลือกใช้วิธีที่ 2 ก็ได้ นั่นก็คือ แช่ในน้ำเปล่าประมาณสัก 15 นาที แล้วล้างออกโดยเปิดน้ำให้ไหลผ่าน แต่วิธีนี้ต้องล้างทุกใบ โดยถูผักไปมาอยู่อย่างนั้น 2 นาที และวิธีสุดท้าย วิธีที่ 3 การล้างด้วยน้ำเกลือ นั่นก็คือ ให้ผสมเกลือลงในน้ำเปล่า แล้วหลังจากนั้นก็นำผักลงไปแช่ไว้อย่างน้อย 15 นาที หรือจะนานมากกว่านั้นก็ได้ แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถึงแม้ว่าผัก 10 ชนิดที่มีสารเคมีและยาฆ่าแมลงตกค้างมากที่สุด จะเป็นผักที่เรากินอยู่บ่อยๆ แต่เราสามารถที่จะป้องกันได้ เพียงแค่ทำความสะอาดผักได้อย่างถูกวิธี ทำอาหารกินเอง เท่านี้ก็สามารถทานผักได้อย่างสบายใจแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีมากที่สุด ควรปลูกผักสวนครัวกินเอง ทั้งปลอดภัยและยังปลอดสารพิษต่างๆอีกด้วย ว่าไหมคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ